สวัสดีเพื่อนๆชาว Clash of Clans นะครับ ผมจะมาสอนตีบ้านอีเวนต์นะครับ ตอนนี้ก็ลงแคนไปตัวหนึ่ง แล้วก็ลงตามพวกสายฟ้าให้หมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ จะมีอีก ตัวหนึ่ง ลงแคนตัวแรกนะครับ ก็ใส่ คิงไปตรงบ้านนะครับ มันผมจะลืมใส่สายฟ้าด้าน ขวาบนนะ เออ ใส่สายฟ้าตัวนึงแล้วเราก็จะกำจัดป้อมธนูนี้ออกเพื่อจะเอา ไอ้โครงกระดูกขี้เหล้าอ่ะ ที่มันถือไหอ่ะด้านซ้ายมือสุดลงอ่ะเอาขีดลง ตรงนั้นนะครับ <laughs> ข้างบน มันเร็วไปหมดอ่ะผมพากไม่ทัน เอ่อนั่นแหละครับก็เอากระดูกลงตรงบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะเอามาระเบิดพวกกระดูกน้อยที่ตามมารังควานคิงนะครับ ก็กระดูกมาลงตรง อันเผาๆให้หมดเลยนะครับ โอ้ผมพากไม่ทันนะผมจะเอาตัวล่องหนมากำจัดธนูตรงคิงแล้วก็กำจัดไฟตรง ข้างบนนะครับน่าจะเห็นนะแล้วก็ควีนกำจัดไฟอีกตัวหนึ่งแล้วเอาค้างคาวลงตรง ขวาบนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็จบแล้วครับมันก็จะเล่นไปมันก็จนจบ มาแนะนำหรือมาพูดอะไรวะเนี่ยมันเร็วไปหมดอ่ะผมผมพากไม่ทันนะ ผมไม่สันทัดเรื่องตัดต่อซะด้วยดิ ผมน่าจะสโลว์ให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้มาดูรอบที่สองนะ แล้วก็จะเคลียร์จบละ นะครับ อ่าเคลียร์ตรง โอเคน่าจะจบละ เราจบก่อนนะครับผม ไม่ค่อยตัดต่อไม่เก่งครับภาคใหม่ก็สุดละถือว่าฝีมือเท่านี้ละ โอเค มันรวบรัดสองนาทีอ่ะผมพากตามไม่ทัน โอเค เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมพยายามพากให้ทันนะ เอาล่องหนลงไปในแคนแล้วก็ล่องหนตามสายฟ้าในที่ต่างๆครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้อีกสองตัวเนี่ยเออแล้วตรงอีกตรง ตรงขอบอีกตัวหนึ่ง เออตรงนี้อีกตัวหนึ่งตรงขอบอีกแล้วเราก็จะพยายามเคลียร์ตัว ธนูแล้วก็ แต่ผมเอาคิงลงบ้านก่อนนะครับแล้วเราผมจะพยายามเคลียร์ตรงธนูแล้วก็ ตรงเอ่อ ตรงที่มันปล่อยไฟอะครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะผมเพิ่งเล่นอะ เออเราจะเอาล่องหนมายิงธนูนี่เพื่อจะให้ไอ้โครงกระดูกขี้เหล้านี่มาลงตรงป้อมไฟนะครับ ไม่ไม่กระถางไฟป้อมตรงไหนเออแล้วเอา ตัวล่องหนไปลงตรง กระถางไฟ อีกตรงนึงนะเออแล้วเอากระดูกขี้เหล้าลงตรงกระถางไฟนะครับ แล้วเราก็จะเอาเออไอ้ตัวล่องหนมาเคลียร์กระถางไฟแล้วก็ควีนไปเคลียร์กระถางไฟตรงข้างบนนะครับน่าจะเห็นนะแล้วเราจะเอาค้างคาวลงตรงนี้ หรือลงตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวก ก็จบแล้วครับ ประมาณนี้แหละ มารอบนี้น่าจะ ก็น่าจะไม่เข้าใจเหมือนรอบแรกนั่นแหละแต่ก็น่าจะเข้าใจกว่านิดนึงนะ <laughs> ก็มาแชร์ให้ฟังครับก็ไม่ถึงกับสอนนะผมก็เป็นหน้าใหม่เหมือนกัน ครับมาแชร์ให้ดูนะครับ ยิ่งผมไม่คิดจะอัดคลิปลงนะครับเพราะ ผมคิดว่าก็น่าจะไม่ได้ คือมันฟุกสำเร็จอะแล้วผมก็คิดว่าเลยคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ยาก สำหรับผู้เล่นนะครับผมก็เลย ไปดูเขาอัดคลิปมาก็เหมือนเหมือนเขาจะยากนะ <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมตีได้ก็ก็เร็วกว่า ระดับหนึ่งนะ คิดว่านะคิดว่า <laughs> ผมก็เลยอัดมาให้ ไม่เชิงเออแบ่งปันก็แล้วกันเออเชิงแบ่งปันนะครับ โอเคนะ ผมก็กดไปมั่วๆเหมือนกันนะครับก็ฟุกๆมา ไปละ